สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้นะครับเป็นการแปลถ้อยคำของอาจารย์ยายหลุยเฮนะครับ หากคุณพูดว่า ฉันกำลังทำบางอย่าง หรือฉันอยากที่จะมีบางสิ่ง ทุกอย่างก็จะยังคงอยู่อย่างนั้นในอนาคต ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จักรวาลรับความคิดและคำพูดตามตัวอักษรจริงๆ และให้ในสิ่งที่คุณต้องการอยู่เสมอ นี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ต้องรักษาสิ่งแวดล้อมที่มีความสุขไว้ตลอดเวลา เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการใช้คำพูดย้ำจิตในเชิงบวกตอนที่คุณรู้สึกดี ขอให้คุณลองคิดแบบนี้ ทุกๆความคิดนั้นสำคัญทั้งหมด ดังนั้นอย่าให้ความคิดอันเป็นสมบัติล้ำค่าของคุณต้องสูญเปล่า ทุกความคิดในเชิงบวกจะนำพาสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตคุณ ทุกๆความคิดเชิงลบจะผลักดันสิ่งดีๆให้ออกห่างจากตัวคุณ กี่ครั้งแล้วในชีวิตที่คุณใกล้เคียงมากๆต่อการจะได้รับสิ่งดีๆ แต่แล้วก็กลับหลุดมือไปง่ายๆในวินาทีสุดท้าย หากคุณสามารถจดจำสภาวะในจิตใจของคุณในตอนนั้นได้ คุณก็จะพบคำตอบ ความคิดเชิงลบที่มากเกินไปจะสร้างกำแพงขวางการย้ำจิตในเชิงบวก หากคุณพูดว่าฉันไม่อยากป่วยอีกแล้ว มันไม่ใช่การย้ำจิตเพื่อสุขภาพที่ดีเลย คุณต้องพูดให้ชัดเจนว่าคุณอยากได้อะไรกันแน่ เช่น ฉันยอมรับสุขภาพที่สมบูรณ์แบบในตอนนี้ คำว่าฉันเกลียดรถคันนี้จะไม่นำพาให้คุณได้ไปพบรถยนต์คันใหม่ นั่นเป็นเพราะคุณพูดไม่ชัดเจน แต่หากคุณเกิดได้รถยนต์คันใหม่ขึ้นมาจริงๆ ในระยะเวลาไม่นานนัก คุณก็จะเกลียดมัน เพราะเป็นสิ่งที่คุณคอยย้ำจิตอยู่ตลอด หากคุณอยากได้รถยนต์คันใหม่ คุณอาจพูดแบบนี้ ฉันมีรถยนต์แสนสวยคันใหม่ที่เหมาะเจาะต่อทุกความต้องการของฉัน บางคนพูดว่าชีวิตมันห่วยแตก นั่นเป็นการย้ำจิตที่ย่ำแย่มาก คุณลองจินตนาการดูสิว่าคุณจะนำพาประสบการณ์อะไรให้เข้าหาคุณ มันไม่ใช่ชีวิตหรอกที่ห่วย แต่ความคิดของคุณต่างหากที่ห่วย ความคิดแบบนั้นจะทำให้คุณรู้สึกย่ำแย่ และเมื่อรู้สึกแบบนั้น ไม่มีทางเลยที่สิ่งดีๆจะเข้าสู่ชีวิตของคุณ อย่าได้เสียเวลาพูดถึงข้อจำกัดทั้งหลายในตัวคุณเลย เช่น ความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่ ปัญหาต่างๆ ความขัดสนและอื่นๆ ยิ่งคุณพูดถึงมันมากเท่าไหร่ คุณยิ่งตอกย้ำมันลงสู่ตัวคุณลึกขึ้นไปเรื่อยๆ อย่ากล่าวโทษผู้อื่นสำหรับปัญหาของคุณด้วย นี่เป็นเรื่องที่เสียเวลาเหมือนกัน เราทุกคนอยู่ภายใต้กฎการมีสติสัมปชัญญะของตนเอง ด้วยความคิดของตัวเอง และมีเราเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่ดึงดูดประสบการณ์ที่จำเพาะเจาะจง ให้แก่ตนเองด้วยวิธีที่เราคิดกับตัวเอง เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงกระบวนการคิด ทุกสิ่งในชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมด คุณจะอัศจรรย์ใจและปลื้มใจที่ได้เห็นว่า คนเราสถานที่ สิ่งของและสถานการณ์ทั้งหลายนั้นสามารถเปลี่ยนไปได้มากเพียงใด การกล่าวโทษเป็นอีกหนึ่งการย้ำจิตในเชิงลบ และคุณคงไม่อยากสูญเสียความคิดที่ทรงคุณค่าของคุณในเรื่องนี้ ที่จริงแล้วจงเปลี่ยนการย้ำจิตเชิงลบเสียใหม่ ให้ไปสู่การย้ำจิตในเชิงบวก ยกตัวอย่าง ฉันเกลียดรูปร่างตัวเองจัง ไปเป็น ฉันรักและขอบคุณร่างกายของฉัน ฉันไม่เคยมีเงินพอ ไปเป็น เงินหลั่งไหลมาสู่ชีวิตฉันด้วยวิถีทางที่สมบูรณ์พูนสุข ฉันเหนื่อยหน่ายกับอาการป่วย เป็น ฉันยินยอมให้ร่างกายคืนสู่สุขภาพตามธรรมชาติที่แข็งแรงสมบูรณ์ ฉันอ้วนมาก เป็น ฉันให้เกียรติร่างกายตัวเองและจะดูแลมันอย่างดี ไม่มีใครสักคนเลยที่รักฉัน เป็น ฉันแผ่ความรักออกไปและความรักเติมเต็มชีวิตของฉัน ฉันไม่มีหัวคิดแบบสร้างสรรค์เลย ไปเป็น ฉันได้ค้นพบพรสวรรค์ที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าตัวเองมี ฉันติดแงกในงานแย่ๆ ไปเป็น ประตูใหม่ๆที่สุดยอดเปิดออกมาเพื่อฉันเสมอ ฉันยังไม่ดีพอ เป็น ฉันกำลังอยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก และฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณจำเป็นต้องหวาดกลัวทุกความคิดที่เกิดขึ้น เพราะในตอนที่คุณเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และใส่ใจในความคิดของคุณจริงๆ คุณอาจหวาดผวาที่เพิ่งตระหนักว่าความคิดเชิงลบอยู่ในตัวคุณมากมายเพียงใด เมื่อคุณจับความคิดเชิงลบได้ทัน แค่บอกตัวเองว่า อันนี้มันเป็นความคิดแบบเก่า ฉันขอไม่เลือกที่จะคิดแบบนั้นอีกแล้ว แล้วลองหาความคิดเชิงบวกอันใหม่เพื่อมาทดแทนอย่างทันท่วงที พึงระลึกไว้ว่า คุณจำต้องรู้สึกดีให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ความคิดที่ขมขื่น ต่อต้าน และการรู้สึกผิด จะทำให้คุณรู้สึกแย่ และนั่นคือนิสัยที่คุณควรปล่อยออกไป การย้ำจิตเชิงบวก เป็นหนทางแก้ในการทดแทนปัญหาอะไรก็ตามที่คุณมีอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดปัญหาใดๆ จงพูดคำคำนี้ซ้ำๆไปมา All is well ทุกอย่างนั้นดีอยู่แล้ว ทุกสิ่งกำลังทำงานเพื่อประโยชน์อันดีที่สุด ฉันได้อะไรดีๆจากเรื่องนี้ และฉันปลอดภัยดี นี่คือการย้ำจิตเชิงบวกง่ายๆ ที่จะทำงานได้อย่างน่าอัศจรรย์ในชีวิตของคุณ ฉันขอแนะนำว่า คุณไม่ควรที่จะเล่าคำย้ำจิตเชิงบวกของคุณให้ใครฟัง เพราะเขาจะด้อยค่ามันลงไป ตอนที่เริ่มทำใหม่ๆ ให้คุณเก็บมันไว้กับตัวเอง จนกว่าคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ต้องการ แล้วเพื่อนจะมาถามว่า โอ้ ชีวิตเธอเปลี่ยนไปมาก ตัวของเธอเองก็เปลี่ยนไปมากเช่นกัน เธอไปทำอะไรมาเหรอ ตอนนั้นล่ะ คุณจึงค่อยอธิบาย คุณอาจกลับมาฟังคลิปนี้บ่อยๆ จนกระทั่งคุณเข้าใจหลักการและนำไปใช้ในชีวิตของคุณ คุณอาจเลือกเฉพาะอันที่มีความหมายกับคุณมากที่สุด และฝึกฝนการย้ำจิตในเชิงบวกให้บ่อยครั้ง คำย้ำจิตแรกที่คุณสามารถใช้ได้เลยในตอนนี้ก็คือ ฉันทำได้ ฉันรู้สึกดีกับตัวเองได้ ฉันสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกให้เกิดขึ้นในชีวิตได้ เรามาคุยเรื่องสุขภาพกันดีกว่า หากคุณอยากสร้างสุขภาพที่ดีให้แก่ร่างกาย มีบางสิ่งที่คุณห้ามทำอย่างเด็ดขาด ห้ามคุณโมโหหรือโกรธร่างกายตัวเอง ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตาม ความโกรธเป็นการย้ำจิตด้วยเช่นเดียวกัน และมันกำลังบอกร่างกายว่าคุณเกลียดมัน หรือคุณเกลียดส่วนใดส่วนหนึ่งของมัน เซลล์นั้นรับรู้ทุกความคิดที่คุณมี ลองคิดดูว่าร่างกายเป็นเสมือนผู้รับใช้ที่ทำงานอย่างหนักอย่างยิ่งยวด เพื่อที่จะทำให้คุณมีสุขภาพดีที่สุด ไม่ว่าคุณจะปฏิบัติต่อมันยังไงก็ตาม ร่างกายของคุณรู้วิธีที่จะรักษาตัวเอง หากคุณให้อาหารและเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพแก่มัน ออกกำลังกาย นอนหลับให้เพียงพอ คิดถึงแต่สิ่งดีๆ งานที่ต้องทำก็จะง่าย เซลล์จะทำงานในบรรยากาศที่มีความสุขและแข็งแรง แต่หากคุณทานแต่อาหารขยะลงไป ดื่มน้ำอัดลมมากเกินไป ทำตัวขี้เกียจ ขี้งก ขี้โมโห และพร่ำบ่นตลอดเวลา เซลล์ในร่างกายของคุณก็จะทำงานในบรรยากาศที่ยุ่งยาก ไม่ลงรอยต่อกัน จึงไม่ต้องสงสัยเลยที่ร่างกายของคุณจะไม่แข็งแรงเท่าที่คุณอยากให้เป็น คุณไม่มีทางหรือไม่มีวันที่จะมีสุขภาพที่ดีได้โดยการพูดถึงแต่อาการป่วยของตัวเอง สุขภาพดีมาจากความรักและการสำนึกรู้คุณ จงมอบความรักให้แก่ร่างกายตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พูดถึงร่างกายด้วยความรัก สัมผัสและเชยชมร่างกายด้วยความรัก หากมีร่างกายส่วนไหนที่ไม่สบายหรือมีอาการใดๆก็ตาม ให้คุณดูแลมันราวกับดูแลเด็กน้อยที่กำลังเจ็บป่วย คุณบอกมันว่าคุณรักมันมากเพียงใด และคุณจะทำทุกอย่างเพื่อให้มันได้หายอย่างรวดเร็ว หากคุณป่วย คุณน่าจะทำมากกว่าแค่ไปหาหมอและรับสารเคมีเพื่อมารักษาอาการของตัวเอง ร่างกายของคุณกำลังบอกว่า บางอย่างที่คุณได้ทำนั้นไม่ดีต่อร่างกาย คุณจำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องสุขภาพให้มากขึ้น ยิ่งรู้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งง่ายต่อการดูแลร่างกายมากขึ้นเท่านั้น คุณไม่ควรเลือกที่จะเป็นเหยื่อ ไม่ควรเกิดความรู้สึกของการตกเป็นเหยื่อ เพราะนั่นหมายถึงการทิ้งพลังของตัวเองไปหมดสิ้น คุณอาจไปที่ร้านหนังสือและเลือกมาสักเล่มที่ช่วยบอกวิธีดูแลสุขภาพ คุณอาจไปพบนักโภชนาการเพื่อปรึกษาเรื่องอาหาร เรื่องสุขภาพที่เหมาะสมแก่คุณเพียงคนเดียว หรือคุณอาจไปพบผู้บำบัดแบบองค์รวมก็ได้ จงสร้างบรรยากาศที่ดีต่อสุขภาพและจิตใจ จงเต็มใจที่จะเป็นผู้ร่วมออกแบบแผนสุขภาพของตนเอง ฉันเชื่อว่าเราเองเป็นผู้สร้างอาการป่วยของตัวเอง ร่างกายก็เปรียบได้กับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ที่เป็นเหมือนภาพสะท้อนของความคิดและความเชื่อที่อยู่ภายใน ร่างกายพูดคุยกับตัวเราอยู่เสมอ เป็นเราเองที่ต้องให้เวลาเพื่อที่จะรับฟัง ทุกเซลล์ในร่างกายตอบสนองต่อทุกความคิดและทุกคำพูดของคุณ แนวโน้มทางความคิดและคำพูดจะสร้างพฤติกรรมของร่างกาย รวมทั้งการผ่อนคลายและโรคภัย คนที่มักทำหน้าบึ้งตลอดเวลานั้น หน้าของเขาไม่ได้ถูกสร้างมาจากความคิดที่แช่มชื่น เบิกบาน หน้าตาและร่างกายของผู้สูงอายุแสดงให้เห็นรูปแบบความคิดที่ผ่านมาทั้งชีวิตของเขาได้อย่างชัดเจน คุณจะเป็นยังไงเมื่อคุณอายุมากขึ้น จงเรียนรู้ว่าทั้งชีวิตของคุณไม่ได้เกิดมาจากเหตุบังเอิญ แต่เป็นเส้นทางเพื่อการตื่นรู้ หากคุณตื่นรู้ได้ทุกวัน คุณจะไม่มีวันแก่อีกเลย แต่คุณจะเติบโตต่อไป ลองจินตนาการในวันที่คุณอายุ 49 นั่นคือวันที่คุณได้เริ่มต้นในเส้นทางใหม่ของชีวิต ผู้หญิงที่อายุ 50 ทุกวันนี้ โดยไม่เจ็บป่วยจากโรคร้ายใดๆ ก็มีแนวโน้มที่จะมีอายุได้ถึง 90 ปี คุณและเพียงคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะออกแบบเส้นทางชีวิตของตัวเอง ดังนั้นจงเปลี่ยนความคิดและใช้ชีวิตต่อไป คุณมาอยู่ที่นี่ด้วยสาเหตุที่สำคัญมากบางอย่าง ทุกอย่างที่คุณต้องการมีพร้อมเพื่อคุณอยู่แล้ว คุณสามารถสร้างบรรยากาศให้แก่ร่างกายและจิตใจเพื่อให้เกิดความเจ็บป่วย หรือคุณสามารถเลือกที่จะคิดสิ่งดีๆ เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีทั้งสองทางได้แก่ ตัวของคุณและสิ่งต่างๆที่อยู่รายรอบตัวคุณ เอาละครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามฟังมาถึงตรงนี้ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ